วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลกันเนาะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเนาะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันคงจะเป็นวันของเราแล้วล่ะที่เราได้มีความสุขสักทีได้เจอความรักดีๆเนาะแต่ด้วยความเป็นเราอะ ที่ขาดความรักความอบอุ่นเนี่ยเราก็ มี tendency ที่จะ ก้าวเข้าสู่ในความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วรักใครก็รักรักรักเนาะ แต่ว่า เราลืมคิดไปว่าเฮ้ยขนาดคนที่เกิดในประเทศเดียวกันมีวัฒนธรรมที่โตมาแบบเดียวกันน่ะมันยังบางทีมันยังเข้ากันยากเลยมันยังต้องมีการปรับตัวแล้วการที่เรามาคบกับชาวต่างชาติแฟนซึ่งเป็นคนอเมริกันซึ่งเขาเนี่ยเติบโตมาคนละแบบกับเราเลยอะ มันก็ย่อมมี ความ ที่ต้องปรับตัวกันอะเยอะมากแล้วมีหลายครั้งมากที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะไปต่อกันไม่ได้แล้วเนาะสองคน เรามีการที่ปรับตัวกันเยอะมากกว่าเราจะมีความสุขทุกวันนี้อยากจะมาแชร์กับทุกคนว่าเฮ้ยเราสองคนอะผ่านอะไรกันมาบ้างเนาะ กว่าที่เราจะยิ้มกว้างๆได้แล้วก็ได้เจอความสุขในความสัมพันธ์นี้อย่างแท้จริง อันแรกของเราเลยอะที่มันยากกว่าคู่อื่นๆนะ ด้วยก็เพราะว่าเราอะสองคนอะทำงานด้วยกัน ซึ่งมันก็ทำให้ เราอาจจะตีกันบ่อยกว่าคนอื่นเนาะเพราะว่าในการทำงานอะมันแน่นอนอะบางทีความคิด มันไม่ตรงกัน การทำงานแบบสามีภรรยาทำงานด้วยกันอะมันยากอยู่แล้วอะแล้วยิ่งสามีภรรยาที่เป็นคนละเชื้อชาติเลยอะมันยิ่งยากเวลาที่เราทำงานด้วยกันเราก็มีการเถียงกันบ่อยนะเมื่อก่อนเนี่ยบ่อยมากอะว่าเฮ้ยเธอทำอย่างงี้สิฉันทำอย่างงี้สิ จนกว่าเราจะได้เรียนรู้ rhythm ของการทำงานด้วยกันอะมันก็ค่อนข้างใช้เวลานาน เราอะโตมาจากเมืองไทยเนาะเรา มัน เหมือนเราโตมาด้วยความที่แบบทุกคนทำงานอะทำงานทำงานทำงานมันการทำงานมันเป็นส่วนหนึ่งส่วนที่สำคัญของชีวิตแล้วเราก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นเลยแล้วการที่เรามาอยู่ต่างประเทศอะมันก็คือมันการมาทำงานหาเงินเนาะ เราก็ต้องช่วยที่บ้านด้วยอะไรด้วย แล้วเราก็รู้สึกว่า คือตั้งแต่เราโตมาคือเราทำงานมาเหมือนกับว่าเรา โตมาในสังคมที่ มันมีแต่งานงานงานอะเรา รู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำงานอย่างเงี้ยมันก็มี stigma ของคนไทยที่ว่าเฮ้ยถ้าเธอไม่ไปทำงานอะไรเงี้ยเธอก็เป็นคนขี้เกียจสิ ซึ่งเราก็ มี mentality แบบนั้นน่ะเวลาที่เรามาทำงานกับเขาแล้วเขาให้ความสำคัญกับ relaxation หรือว่าการพักผ่อนแล้วก็การใช้เวลากับครอบครัวซึ่งเราให้ความสำคัญกับงานพอเขาไม่ได้ไปทำงานเราก็เหมือนกับ เราดูถูกเขาอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยทำไมอะทำไมแบบ ทำไมไม่ทำงานเยอะๆทำงานเยอะกว่านี้ได้ไหมก็คือเขาจะ ให้ความสำคัญกับการพักผ่อนแล้วก็ การใช้เวลากับครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาอยู่ด้วยกัน มันเป็นอะไรที่ต่างขั้วกันมาก เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนขี้เกียจ เขาก็รู้สึกว่าเราบ้างานเกินไปไหม จน มันใช้เวลาพักใหญ่เลยอะกว่าที่จะแบบเราก็ได้ค้นพบ ว่าเราเนี่ย คือเราก็ได้เรียนรู้จากเขาว่าบางทีแล้วเนี่ย การทำงานมันไม่ใช่สิ่งเดียวในชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญมาก แต่อันนี้ก็อาจจะเป็น typical ของอเมริกันเลยที่เขาก็ value family แล้วก็ relaxation ซึ่งมันก็ทำให้เรา ได้ค้นพบ ความสุข ที่ไม่ใช่เฉพาะแค่การทำงานด้วยอะ เรา เมื่อก่อนเนี่ยเราจะ push เขามากว่าแบบเฮ้ยรับงาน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 หาเงินหาเงินหาเงินจนเขาอะบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ไหวแล้วอะมันเหมือนว่า relationship ครั้งเนี้ยมันมีแต่งานกับเงิน แล้วเราก็ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรมาก เพราะว่าทำงานหนักมากเราก็เหนื่อยแล้วก็ ไม่ได้มีเวลาให้กัน ซึ่งเราโอเค เพราะว่าเรามาจากเมืองไทยเรารู้สึกว่า มันไม่ต้องมีเวลาให้กันอะไรอย่างนี้มากหรอก ใครๆเขาก็ทำงานทั้งนั้น แต่กับแฟนอะเขาบอกว่าเอ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่ relationship ที่ดีแล้วอะมัน จะมีแต่งานไม่ได้ความสัมพันธ์ของคนสองคน ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้จากเขา แล้วพอเราได้เรียนรู้จากเขาเนี่ยนะเราก็รู้สึก enjoy กับ เราก็หัดที่จะ enjoy กับสิ่งอื่น ๆ ที่มันไม่ใช่แค่งานอะมันทำให้เราสองคนวันนี้มันยังไปต่อได้ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งอะที่เรารู้สึกว่า เออ เราได้เรียนรู้จากเขา แล้วก็ ปรับตัวเข้าหากันอะมันทำให้เราอะยังไปต่อได้ แค่วันนี้นะมาเที่ยวทะเลเองจะตีกันตายแล้วนะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ถ้ามาแล้วอะเราจะต้องแบบ ใช้เวลาแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับแฟนเนี่ยนะเขาอยากจะมาแค่แบบแป๊บเดียวแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลือกที่จะ compromise กันเนาะ ความสัมพันธ์มันก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็ต้อง compromise กันว่าแบบเขาอยากจะขับรถแค่ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เดินเที่ยวทะเลแล้วก็กลับบ้าน แต่อย่างเราอะถ้าเป็นเราเนี่ยเราแบบบางที3-4 ชั่วโมงเราไม่หวั่นอะเราอยากจะใช้เวลาให้มากที่สุดแล้วก็คือกลับบ้านคือมืดเลยอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าในความสัมพันธ์ของคนถ้ามันจะไปต่อกันได้อะมันก็ต้อง compromise รู้สึกว่ามันก็เป็น key ของความสำเร็จ ในชีวิตคู่ที่มันยังไปต่อกันได้ในทุกวันนี้อะนะมันก็คือ compromise แล้วก็ปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน อันต่อมาเลยอะเขาบอกว่า 23%ของคนอเมริกันเลยนะ love language ของเขาเนี่ยคือ verbal affirmation คือเขาจะพูดตลอดว่า I love you I love you แล้วแฟนเนี่ยก็เป็นคนที่พูดตลอด I love you หรือว่า you're so beautiful คือ compliment เราตลอดว่าเราน่ารักสวย เธอดีเธอเก่งอะไรเงี้ย แต่เราโตมาจากเมืองไทยทุกคน เรารู้สึกว่ามันแปลก คือตอนแรกที่คบกันเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาหรอกเนาะเรา คบกันใหม่ๆมันความรักมันยังหอมหวานเนาะเธอจะ มี love language ที่ต่างกันมันก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่พอเราอยู่กันด้วยกันมานานๆน่ะแล้ว เราไม่ค่อยพูดคำว่า I love you หรือว่าถ้าเขาพูดเราก็แบบพยักหน้าก็ทำหน้าแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราโตมากับสังคมที่ไม่ค่อยแสดงออกเรื่องความรัก ของ สำหรับแฟนนะคือเวลาที่เราไปบ้านพ่อแม่เขาเนี่ยเขาก็ เจอกันเขาก็จะ I love you I love you ตลอดแล้วเขาก็จะ กอดกัน แสดงความรัก แต่ว่าเราโตมากับเมืองไทยเราไม่เคย มีอะไรแบบนี้คือ พ่อแม่เราไม่ได้แสดงความรักด้วยการบอกรักอะไรกันบ่อยเราแค่เหมือนกับว่าเอ้ยมันก็รู้ๆกันอยู่ทำไมต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยพอมาคบกันน่ะเราก็รู้สึก เราก็เป็นแบบนั้นน่ะคือเราก็รักแต่เราก็ไม่ได้พูดเราก็รู้สึกว่าไอ้การกระทำเนี่ยมันก็ บอกอยู่แล้วอะ แสดงให้เห็นแล้วว่ารักและเป็นห่วงแต่แฟน ตอนแรกมันก็มีปัญหาเนาะพออยู่กันไปนานๆแบบเนี้ยแฟนเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอไม่รักฉันเหรอทำไมเธอไม่ พูดคำว่ารักทำไมเธอไม่ค่อย แสดงออกในความรู้สึกแต่คือที่บ้านน่ะเป็นอย่างงี้ที่บ้านคนอื่นเป็นอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่ที่บ้านน่ะเป็นแบบนี้เราไม่ค่อยแสดง ความรัก โดยการพูดหรือว่าบอกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันรู้กันอยู่แล้วอันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่มาก ในช่วงกลางๆของความรักของเราอะนะ จนเราได้มาเคลียร์ใจกันว่าเฮ้ยที่แบบ ฉันไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าฉันไม่รักนะแต่ว่ามันเป็นอย่างงี้ๆแล้วเราก็เริ่มเรียนรู้วัฒนธรรมของคนอเมริกันเนาะที่เขาแสดงความรักด้วยกันแบบนี้ซึ่งเราก็ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ที่ แสดงความรักออกมา แบบนี้เราก็ต้องปรับตัวเข้าหากับวัฒนธรรมเขา ถ้าวันนี้นะคะใคร มีแต่งงานกับสามีฝรั่งเนาะถึงจะเป็นอเมริกันหรือประเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้ช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามาว่ามีประสบการณ์ที่ ความแตกต่างของวัฒนธรรมที่มัน ทำให้ความรักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากอย่างไรบ้างเนาะแต่ว่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็คงจะมีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันแต่เชื่อว่าทุกประสบการณ์น่ะมันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ฟังอยู่ในวันนี้ก็ยังไงอยากให้คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ I love you kissy ด้วยความเป็นคนไทยอย่างเราอะเนาะเราไม่ค่อยแสดงความรักเวลาเราไป public space โดยเฉพาะถ้าเราแบบไปอยู่กับคนไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนเนี่ยคือต้องบอกว่าเขาไม่มีความคุ้นชินก่อนกับ วัฒนธรรมของคนไทยหรือคนเอเชียอะไรเงี้ย เขาไม่เคยมีแฟนเป็นคนเอเชียเพราะฉะนั้น ไอ้การ ที่เรา ทำแบบเนี้ยสำหรับเขาอะก็คือความไม่เข้าใจอย่างมากว่าเอ๊ะยูไม่กล้าบอกคนอื่นเหรอว่าเราเป็นอะไรกันทั้งๆที่จริงๆแล้วมันคือวัฒนธรรมของเราอะเนาะ อันเนี้ยก็ ต้องมาเคลียร์กันอยู่พักหนึ่งเลยว่าแบบมันไม่ใช่แบบนั้นเพียงแต่ว่าในวัฒนธรรมของคนไทยอะเราไม่ค่อยแสดงความรักใน public space จับมืออะไรอย่างเงี้ยได้แต่จะมาแบบ มากกว่านั้นน่ะเราเริ่มรู้สึกว่าไม่ comfortable แล้วเพราะเราไม่ได้โตมากับสังคมที่ใครจะทำอะไรก็ได้ใน public space แบบ คนอเมริกัน อย่างหนึ่งอะก็คือ emotional dependency เนาะเหมือนกับว่าตอนที่เรามาคบกับเขาเนี่ยเรายังหาตัวเองไม่เจอแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าฉัน belong ที่เมืองไทยหรือฉัน belong ที่นี่อะมันก็ทำให้มันเหมือนกับเราอะเอา ความรู้สึกของเราไปผูกกับเขาอะก็คือ อยากจะใช้เวลากับเขาตลอดเราก็ไม่รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรทำอะถ้าเราไม่ได้แบบใช้เวลาร่วมกันนอกจากไปทำงานอะไรแบบเนี้ยเนาะ มันก็ทำให้เกิดความอึดอัดทุกคน คือเขาก็ชอบเล่นเกมใช่ไหมแล้วเราก็ จะเหมือนกับไม่ได้รู้ว่าจะแบบทำอะไรที่ตัวเองรักตัวเองชอบเราไม่รู้จักตัวเองเราก็มีแต่นั่งรออะให้เขาเล่นเกมเสร็จแล้วก็มาใช้เวลาด้วยกันแต่ทีนี้ถ้าเขาเล่นเกมนานอะไรเงี้ยมันก็เกิดความโมโห แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ มันไม่รักกันเหรอทำไมไม่ใช้เวลาร่วมกันแต่พอเราเนี่ย หาตัวเองเจอพอเรา สามารถพอเรา รักตัวเองออกไปทำอะไรด้วยตัวเองเราไปเดินป่าด้วยตัวเองบางทีเราขับรถไปเที่ยวทะเลเราก็ไม่ได้ไปด้วยกัน ก็จะเป็นไปด้วยตัวเองการทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ย เราสามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองอะเราไม่ต้องไปรอเขาอะมันทำให้ความสัมพันธ์อะมันไปต่อได้ซึ่งในตอนแรกอะคิดว่าเฮ้ยแบบ เราโกรธเราโมโหอะมัน ตึงเครียดมากเลยในความสัมพันธ์อะเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมไม่ให้ความสำคัญกับฉันแต่พอเราออกไปทำอะไรด้วยตัวเองหาอะไรทำด้วยตัวเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากแล้วก็ เราก็ มา manage เวลาที่ใช้ร่วมกันคือหลายคนที่รู้จักอะคนอเมริกันเขาก็จะต้องมี space ของเขา แต่เราอาจจะแบบมาจากเมืองไทยด้วยความเหงาด้วยความอะไรเราอาจจะรู้สึกว่า ฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรฉันก็แบบ ความรู้สึกของเรามันก็ไป dependency กับเขาแบบ rely on เขาอย่างเดียวอะ มันก็ทำให้เขาอะก็รู้สึกอึดอัดพอสมควร แล้วหลังจากที่เรารู้จักทำอะไรด้วยตัวเองมันก็ง่ายขึ้นมากเลยอะในความสัมพันธ์นะก็คือเราชอบทำอะไร มันทำให้เขารู้สึกสบายตัวมากขึ้นและความสัมพันธ์มันก็ดีขึ้น เราจะแบบเรียนรู้มา จน จัดสรรเวลาได้ถูกต้องอะนะระหว่างเวลาส่วนตัวของเราเองระหว่างเวลาที่เราใช้ร่วมกัน มันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรมีการปรับตัวว่าการที่เรารู้จักแบบมีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปรอแต่เขาไม่ต้องแบบไปพึ่ง เวลาบางทีอะเขา อาจจะอารมณ์ไม่ดีหรือว่าหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็เหมือนทำให้เราหงุดหงิดไปด้วยอะแต่ตอนนี้คือเราได้เรียนรู้แล้วว่าแบบ อารมณ์ของเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาไม่ว่าเขาวันนี้เขาจะหงุดหงิดหรืออะไรเราสามารถมีความสุขได้อะมันก็ทำให้ ความสัมพันธ์อะเนาะมันไปต่อได้ ว้าวเป็นลี่ หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหากันมากๆเลยก็คือ communication style ที่มันแตกต่างกันเนาะเราอะเป็นคนที่soft แต่แฟนเนี่ยค่อนข้างที่จะอเมริกันเขาก็จะ blunt นะเหมือนพูด ตรงแล้วก็พูดแรงอะ แล้วเราก็จะ take it personally เนาะเหมือนกับโอ๊ยมันเจ็บจี๊ดเลยอะ จนมันทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ได้ในช่วงแรกแบบ เฮ้ยทำไมเธอมาพูดฉันให้ฉันเสียน้ำใจอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราจะพูดออกไปเนี่ยคือเราก็ตามสไตล์คนไทยเราขี้เกรงใจเราก็จะเก็บไว้พอเก็บไว้ เป็นเวลานานเนี่ยแล้วเราจะแบบว่า blast ออกมาเลยอะคือเหมือนภูเขาไฟระเบิดอะแล้วก็แบบ จะปรี๊ดแตกเออถ้าเป็นภาษาไทย ซึ่งเขาก็บอกอ้าว แล้วแบบตั้งนานอะไรทำไมไม่บอกมันเป็นยังไงยังไงทำไมอยู่ดีก็มา ภูเขาไฟระเบิดใส่ฉัน อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้องปรับกันเยอะมากแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะในการที่เราจะสื่อสารเราเองเราก็ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยเวลาที่เราจะคุยกับเขาเนี่ยถ้ามีอะไรนิดหน่อยเนี่ยคือเราพูดเลยไม่ใช่ว่าเก็บเอาไว้ไม่กล้าพูดเหมือนเกรงใจเราต้องพูดเลยเราจะได้ไม่ภูเขาไฟระเบิดแล้วเราก็บอกให้เขาเข้าใจอะเนาะว่าแบบ คนไทยเขาค่อนข้างที่จะรักษาน้ำใจกันเขาไม่มาพูดอะไรที่มัน blunt แบบนี้ อันหนึ่งก็คือคนไทยอะเนาะเวลาที่เราเจอกันอะไรเงี้ยเราจะแบบไม่ค่อยชมกันใช่ไหมเราจะเหมือนกับว่ามี sarcasm แต่มันสำหรับเป็น sarcasm ที่แบบแฟนลองคุยกันเขาบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ sarcasm นะเธอมันคือ personal attack เพราะว่าเราอาจจะล้อเลียนกันอะเนาะว่าแบบเธออ้วนเธออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแฟนก็รับได้นะแต่พอเราแบบล้อเลียนอะไรมากๆอย่างเงี้ยแฟนเขาบอกอันเนี้ยมันเหมือน disrespectful มันกลายเป็น personal attack อย่างเช่นแบบ เธอ อ้าวถ้าเป็นเมืองไทยก็แบบ อ้วนจังผอมจังอะไรแบบเนี้ยแล้ว แฟนเขาก็บางทีเขารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นการที่ disrespectful ต่อเขา ซึ่งอันนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้อีกว่าแบบ คนที่เนี่ยส่วนใหญ่อะ เวลาที่เขาเจอกันอะจะเห็นได้ว่าเขาแบบชมกันตลอดเลยเฮ้ย วันนี้ you น่ารักเนอะวันนี้ you แต่งตัวดี แล้วแฟนเนี่ยเวลาที่เขาจะไปไหนนะ ไม่ว่าเขาจะไปเจอกับพ่อแม่หรือกับเพื่อนเนี่ยเขาจะชมเราอย่างมากมาย โอ๊ยแฟนฉันเป็นผู้หญิงเก่ง แฟนฉันน่ารักดีอย่างงู้นอย่างนี้ แต่คือเราจะไม่ทำอย่างนั้น ซึ่งเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันเลยเกิดความไม่เข้าใจกันทั้งๆที่ เราเองเราก็ชื่นชมเขา แต่แบบว่าด้วย culture ความเป็นไทยของเราอะเนาะเราอาจจะไม่ค่อยได้พูดออกไปอะซึ่ง อันเนี้ยเขารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ disrespectful เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเอ้าฉันน่ะชมเธอว่าแบบเธอสวยเธอน่ารักตลอดแบบ แต่เธอไม่เคยชมฉันเลย มันก็ทำให้เขาอะเสียความมั่นใจแล้วเราชอบอาจจะ ล้อเลียนเขาไงแบบ เมืองไทยอะเราก็ล้อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันตอนนั้นนะแต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่มันถือว่าเป็นการบุลลีเนาะ เราก็อาจจะแบบ เธอแก่แล้วนะ ผมหงอกแล้วอะไรแบบประมาณอย่างเงี้ย แต่พอมันเยอะๆขึ้นอะมันก็เริ่มที่จะแบบรับไม่ได้ อะที่มีเพื่อนอะนะเขาก็บ่นนะอุ๊ยฉันน่าเกลียดจังเลยฉันน่าเกลียดจังเลย อันเนี้ยคือเพื่อนคนอเมริกัน ซึ่งคนอเมริกันเนี่ยเขาเหมือนกับล้อเลียนตัวเองได้ แต่เราอย่าไปล้อเลียนเขาแล้วเพื่อนโกรธมากเพราะเรา มันสำหรับเราคนไทยอะพอเหมือนกับว่า เป็นเห็นว่าเป็นเพื่อนกันอะเอ้ยฉันน่าเกลียดฉันน่าเกลียดจังเลย เราก็เลย เออเธอมันน่าเกลียด คือเราเหมือนพูดเล่นแต่เพื่อนน่ะโกรธจริง เพื่อนบอกว่า ฉันน่ะมีแต่ชมว่าเธอสวยเธออะไรทำไมเธอมาว่าฉันน่าเกลียดซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้น แต่คิดว่าใน American culture เนี่ยถ้าเขาจะ sarcasm ที่เขาใช้นั่นคือเขาล้อเลียนตัวเองได้ แต่แบบเราอย่าไป ว่าเขามันกลายเป็น personal attack ท้ายที่ เป็นปัญหาหนักมากในช่วงแรกก็คือแฟนอะเขาเห็นว่าเราอะพูดภาษาอังกฤษโอเค แล้ว เขาก็มี perception ว่าแสดงว่าแบบ you เข้าใจภาษาอังกฤษอย่างถ่องแท้เนาะทั้งๆที่เราไม่ได้มีความเข้าใจภาษาอังกฤษอย่างถ่องแท้ขนาดนั้น เพราะเราไม่ได้เกิดที่นี่ แล้วเราก็ยังต้องเรียนรู้อยู่ทุกวันอะว่าการพูดภาษาอังกฤษ ในแต่ละคำเนี่ยความหมายแบบ deep แบบมันคือยังไง ความหมายแบบลึกๆอะไรเงี้ย ซึ่ง อยู่ธรรมดาเนี่ยไม่มีปัญหาแต่เวลาเถียงกันอะมี เพราะว่า ในเมื่อ perception เขาเป็นอย่างนั้นอะเขารู้สึกว่าเวลาที่เขาพูดอะไรไปอะ ฉันจะต้องตอบกลับได้แบบไฟแลบ ซึ่ง แต่เราอะอยู่ในความกดดันแบบเวลาแบบคนทะเลาะกันอะเนาะเราก็ไม่สามารถตอบกลับได้แบบในทันท่วงที เพราะว่า สมองเราเหมือนอยู่ในความแบบ pressure พอ pressure แล้วอะเหมือนกับว่า process ในการที่จะพูดภาษาอังกฤษออกไป มันกลายเป็นว่าฉันพูดไทยหรือพูดอังกฤษอยู่ แล้วก็มันทำให้ค่อนข้างที่จะช้าในเวลาที่จะเถียงออกไป แล้วบางทีพูดออกไปก็คือแบบ ไม่ใช่สิ่งที่อยากจะพูดไม่ได้มีเหตุมีผล มันทำให้แฟนเนี่ยเกิดความ เขาเรียกว่าอะไรอะ frustrated มากว่าแบบ เถียงกันด้วยเหตุผลทำไมแบบ you ไม่คุยสักที จะได้ทำไม you ช้า ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันในทีหลังว่าแบบเฮ้ย you ฉันไม่ใช่ native speaker นะ บางทีในสถานการณ์ที่มีความกดดัน ฉันจะต้องใช้เวลาในการคิดก่อน ซึ่งเขาเองเขาก็ต้องเรียนรู้ว่า เขาก็ต้องใจเย็นลง เพราะแฟนเนี่ยเป็นคนที่พูดเร็วอยู่แล้วเนาะนางเป็น ADHD นางก็จะพูดเร็วอะพูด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 แล้วยิ่งเวลาที่นางทะเลาะกับเราโมโหอย่างเงี้ยนางยิ่งพูดเร็ว แล้วเรายิ่งช้ามันทำให้เกิดความ ไม่เข้าใจกันงงว่าทำไมนางไม่ patient ไม่รอ ส่วนนางก็บอกว่า you ก็พูดภาษาอังกฤษเก่งทำไม you ไม่พูดออกการที่เราจะแบบมีความอยู่กับใครเป็นนานๆอะเนาะมันก็ต้องมีการเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้อง compromise กันไปเรื่อยๆ ต้องศึกษากัน ไม่ใช่เรื่องง่ายอะขนาดคนอยู่วัฒนธรรมเดียวกันอะยังบางครั้งยังอยู่ด้วยกันไม่ได้ แล้วคนต่างวัฒนธรรมขนาดนี้อะมาอยู่ด้วยกันมันก็ย่อมจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็เชื่อว่าถ้าเราสามารถ compromise แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันได้ เรารักกันมากพอ มันก็น่าจะไปต่อได้ แต่ว่าถ้าความรักอย่างเดียวไม่น่าจะเพียงพอเนาะ If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends, and subscribe for more. I'll see you in the next video. Let's not look at the cameras. <laughs> You know,
Shit.
beautiful.
Oh, shit.
See that? Oh, let's go, baby! Let's go, baby! Whoa. Get it. Get him!